มาดูตัวอย่างซูโทเปีย2กันนะครับผมรอ <Fred? S 2> oh, ชมมากเลยสำหรับ mm hmm. น่าน่าสนใจน่า <Okay. S 2> ดูมากแคทโร่ can you tell us about your journey to dysfunction junction well we've been official partners for one week happy anniversary and we are functioning fine better than fine and we did sort of save the city so us being here kind of seems like a huge misunderstanding she answered first did not allow her partner to speak and taps her foot when she's suppressing discomfort <laughs> and observe the source of her discomfort. <laughs> Representing by a a of her emotionally insecure partner. Mm -hmm. oh. But for now, we begin by greeting our teammate. Okay, oh, unfortunately, Karen has chosen to see Joel's smile as a sign of aggression. Hackles down, Karen. Karen, hackles down. Someone get the hose. ดิสนีได้ไป,ป,จ,ป,ปจับงูแน่เลยวะโอ้โอ้หนูขึ้นซูโทเป,ปียแล้วพบกับพาพยน เหมือนเหมือนลืมเหมือนกันนะแต่แต่มาดูภาคสองแล้วคิดถึงวะเนาะแบบลืมเหมือนกันดูแล้วน่าจะกลับงูน่าจะยากว่ะโอ้โ้ you your your know not worst wow almost compliment worst was what this that is idea idea is a พังงานตั้งไครทักคนไม่ค่อยไม่ค่อยเปิดเผยเนื้อหาให้เราเห็นว่ะรอบเนี้ยจริงๆตัวอย่างทีเซอร์ไม่มีอะไรเลยนะแค่เหมือนแบบว่าเป็นตำรวจคือในความที่เขาน่าจะตัวอย่างไม่ค่อยเห็นอะไรสักอย่างนะแต่เราได้เห็นตอนแรกว่า จูดี้กับอ,อินจอกเนี่ยเออเขาเหมือนเป็นตำรวจด้วยกันแล้วเออได้เป็นตำรวจทั้งคู่แล้วแล้วก็ต้องมีภารกิจที่จะต้องไปจับเหมือนสัตว์ตัวอื่นเขาก็แบบเหมือนแบบว่าคู่กันไม่ได้อะไรอย่างงี้แต่เขาเน่าจะต้องมีภารกิจที่ไปจับอีงูตัวนี้แหละเออเนื้อหาก็ไม่ได้เปิดอะไรตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้เปิดอะไรเหมือนกันนะแค่เห็นว่ามีเห็นได้เห็นว่าเนื้อเรื่องสเกลมันเป็นยังไงบ้างแต่เฮ้ยน่าดูน่าดูรอชมเหมือนกันครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ น่าจะมันครับงั้นสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ